แล้วตัวที่เป็นแมลงภู่เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่เขาทำ
แมลงภู่เนี่ย เป็นหนึ่งในห้าเบญจเครื่องรางของทางเหนือเขานะครับ
ครับ
ซึ่งแมลงภู่เนี่ย เขาเป็นแมลงที่เหนือกว่าแมลงทั้งปวง
อืม
บินนะบินสูงกว่าคนอื่น
ครับ
นะครับแล้วแมลงภู่เนี่ย ความสามารถคือว่า เขาเป็นปากเล็กๆนิ่มๆเนี่ย แต่เขาเจาะเข้าอยู่ในไม้ที่แข็งๆเนี่ย
อ๋อ
สังเกตบ้านของแมลงภู่เนี่ย
อา ฮะ
จะเป็นรูไม้ไม้เก่าๆไม้อะไรก็แล้วแต่ที่แข็งๆเนี่ย
ครับ
ใช้ปากเล็กๆเนี่ยเจาะเข้าไปอยู่ได้
พวกไม้ทรงไม้สักพวกนี้
ฉะนั้นเขาเชื่อว่า ถ้ามีแมลงภู่ไว้ การเจรจาเจาะใจคนได้ แล้วแมลงภู่ก็จะมีการแบ่งชั้นวรรณะเพราะเป็นของล้านนาเดิมเขาทางฝั่งพม่านู่น
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็จะมีพวกระดับกษัตริย์แม่ทัพนายกอง
ครับ
นะครับก็จะ ไม่เหมือนกันคนละไซส์กัน
ฮะ
คนละวัสดุ